รู้ไหมนางฟ้าก็ต่างกันนะ เราจะมา create นางฟ้าต่างๆกัน มาดูเรื่องราวสุดสนุกของนางฟ้านิโคและแฟรี่ทั้งสอง ฮอตแจสมินและขายาสุดเย็น งานปาร์ตี้นี้จะต้องดีมาก นี่เธอจะไปไหนของเธอน่ะทำความสะอาดให้เสร็จถึงจะออกบ้านได้ สวยสุดๆเลย มีแม่เลี้ยงใจร้ายแบบนี้ก็ไม่ได้ออกไปงานปาร์ตี้สักทีนะสิอ๋อหรือว่าแฟรี่จ้ะแฟรี่เออมีอะไรให้พวกเราช่วยเหรอจ๊ะคือแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยไม่ให้ฉันออกบ้านน่ะช่วยทำความสะอาดให้ฉันหน่อยได้มะเออเราใช้เวทมนต์ได้มะได้ ไม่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 นั่นต้นโปรดของแม่เลี้ยงฉันเลยนะ อุ๊ยโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะโชว์แบบนี้สวยแน่ ทีเนี้ยแม่เลี้ยงฉันไม่ให้ออกบ้านจนถึงชาติหน้าเลยอ่ะ ไม่ต้องใช้เวทมนต์แล้วใช้มือของพวกเธอเนี่ยแหละโอเคมะเอาล่ะไปทำได้แล้วทุกอย่างจะต้องออกมาสวย perfect เข้าใจมะนิโคพวกเราน่ะเป็นแฟรี่นะไม่ใช่คนรับใช้เธอเอาไปเลยทำเองเลยก็แล้วกันโธ่เอ้ยอะไรกันเล่า ถึงแม้ว่าเป็นแฟรี่แต่ก็อยาก dance เหมือนคนเหมือนกันนะ <laughs> ต้องมาทำความสะอาด อกอีแป้นจะแตกเฮ้ยเธอดูนั่นสิ ฮะป้าหมอนั่นใครอ่ะก็คนที่ฉันแอบชอบแต่ว่าฉันไม่กล้าสารภาพรักอ่ะอ๋องั้นเหรอให้ฉันช่วยมะเธอแค่ต้องการความมั่นใจนะทีนี้ก็ไปเลยไปบอกเขาสิเออใช่ เขาจะต้องตกเป็นของฉันอย่างแน่นอนไงจ๊ะแดนอ๋อไงจ๊ะคนสวย เออนิโคเธอเป็นบ้าอะไรเนี่ยมามามาให้กินซะดีๆเนาะไปคุยกันในห้องน้ำมาล่ะเออไม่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 ฉันไม่ชอบแบบเนี้ยเธออย่ามายุ่งกับฉันเลยนะเดี๋ยววันหลังค่อยคุยกันโอเคไม่ตกเป็นของนิโคซะนิโคเอาเลยลูกมานี่มาไปกันนะจ๊ะเออเออช่วยด้วย
Wow.
อืมดีแต่ว่าน้ำมันเย็นแล้วอ่ะไงจะให้ช่วยอะไรเหรอจัสมินช่วย warm น้ำนี้ให้หน่อยได้เลยโอ้มาเลยก็เกยโอ้โหเสกแค่แป๊บเดียว น้ำร้อน ร้อนเกินไปแล้ว ไม่เป็นไรจ้ะเธอในโชคดีที่มีฉันจงเย็น ขาย่าขาฉันไม่รู้สึกแล้ว แข็งแล้วเนี่ย ช่วยฉันด้วย เอามันนี่เลย เย็นนิดนึงร้อนนิดนึงโอ้โหแบบนี้ละได้เลย <laughs> นี่เธออย่าใช้ของไปเรื่อยดิ ยายนิโคทำความสะอาดเสร็จแล้วเหรอนี่ list ที่เธอต้องทำเอาไปทำซะฮะนี่มันคัมภีร์หนังหมาแล้วไงเนี่ยทำไมมันยาวแบบนี้แล้วแบบเนี้ยฉันจะทำเสร็จได้ยังไงอ่ะฉันละเกียจแม่เลี้ยงจริงๆเลยเออ <laughs> ใครนั่งร้องไห้จ๊ะก็แม่เลี้ยงฉันนะสิสั่งงานเป็นบ้าเป็นหลังอยู่เนี่ยเดี๋ยวฉันจะช่วยเสกคนช่วยให้นะเฮ้ยแกเราเป็นอะไรเนี่ย เออเมื่อกี้เป็นแมลงสาบตอนนี้กลายเป็นคนเฉยใครอ่ะใครทำอ่ะเอองั้นตอนนี้เราคงต้องเป็นเบสเธอแล้วล่ะเออนั่นดิอันนี้แมลงสาบพวกนี้จะช่วยเธอเองนะจ๊ะเอาล่ะตอนแรกต้องไปเช็ดหน้าต่างแล้วก็ถูพื้นแล้วที่เหลือก็ทำนะอ๋ออย่าลืมไปทิ้งถังขยะด้วยนะได้ครับเจ๊ ฉันนี่โชคดีจริงๆเลยอ่ะที่มีเบ๊เป็นแมลงสาบแบบนี้แป๊บเดียวบ้านก็สะอาด เย้ฟันใหม่ จะได้เงินก็คราวนี้แหละ เอาล่ะไปเลยนะแกยังไงก็ขอสักหมื่นหนึ่งนะ ก็ไหนจ้ะ นี่เธออย่าเดินเสียงดังสิเธอนั่นแหละรองเท้าอ่ะซื้อรองเท้าราคาถูกมาทำไมเล่าโอมเพรียง <laughs> ใหญ่เนี่ยเหมือนคุณหลวงสมใจจริงๆเลย เฮ้ยเธอดูสิฟันอะของใหม่ซะด้วยอะ เออแบบนี้เราก็เก็บสะสมได้เนอะสิไม่ว่าแฟรี่จะมีพลังอะไร พวกเธอก็สามารถเสกเงินได้ทั้งนั้นน่ะเนอะ เออเอาเงินไปแล้วเราก็ไปแดนซ์กันดีกว่านะเย้ โอ้ตื่นแล้วเฮ้ยได้เงินป่ะว้าวได้เท่าไหร่อ่ะ หาสองร้อยอ๋อรู้แล้ว ยินดีที่ได้ทำธุรกิจร่วมกันนะ วันหลังมีใหม่ก็มาบอกนะ เออฟันปลอมจะไปไหนเนี่ย แกเอาฟันฉันคืนมา เนโค ค่ะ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 หนูอยู่นี่ฉันมีงานให้เธอทำ แยกน้ำตาลกับเกลือออกมาจากกันแล้วก็ใส่ขวดนี่ด้วยนะเข้าใจไหม จะทำได้ยังไงมันเล็กขนาดนี้ฉันไม่รู้ทำให้เสร็จก็แล้วกัน โอ้จะทำยังไงล่ะรู้แล้วคุณแฟรี่โอ้ยนี่เธอจะข้อทำพระแสงอะไรล่ะแล้วจะใช้อะไรพวกเราอีกอะฮะเนี่ยแม่เลี้ยงจะบอกให้แยกเกลือแล้วก็น้ำตาลออกจากกันน่ะเดี๋ยวฉันช่วยเองจ้ะไม่ต้องห่วงนะโอ้มันก็เคยอ๋อได้แล้วเป็นสายไหมเลยโอ้คุณแม่เลี้ยงหนูแยกได้แล้วนะคะอันนี้สายไหมที่ทำมาจากน้ำตาลและนี่ก็เกลือค่ะเออฉลาดนักใช่ไหมงั้นเธอก็มาแยกน้ำนี่ทั้งสองออกจากกันเลยก็แล้วกัน โหอีแม่เลี้ยงนี่ใจร้ายมาก อืมเอ่มไม่เป็นไรนิโคเดี๋ยวฉันช่วยเองนะเดี๋ยวฉันจะเสกให้มันแข็งเป็นสีเลยก็แล้วกัน โห ทำได้ไงอะเฮ้ยยายอวดฉลาดเธอคิดว่าตัวเองฉลาดนักใช่ไหมเฮ้ยเสียอารมณ์ยายนิโคเด็กเลว ฮะนี่อะไรแล้วชุดไปงานพรอมของฉันล่ะแล้วฉันจะใส่อะไรอ่ะคุณแม่เลี้ยงทำลายฉันอีกแล้ว ไม่ นี่เธอร้องให้ทำไมหรอไม่ว่าจะเรื่องอะไรพวกเราพร้อมช่วยเธออยู่แล้วก็แม่เลี้ยงนะสิทำลายชุดของฉันแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาพแบบเนี้ยฉันไม่มีอะไรใส่ไปงานพรอมแล้ว อ๋ออย่างนั้นหรอกเหรอ โอ้เพียง นี่เธอไปงานพรอมไม่ได้ปีนภูเขาน้ำแข็งอ่ะนี่จะสวยเลยนี่เธอไปงานพอไม่ได้ไปทะเลนะเยะ ฮะ ทำไมผสมกันแบบเนี้ยนี่ฉันอยากได้ชุดสวยๆนะชุดสวยๆเข้าใจไหมแฟรี่มันจะยากอะไรขนาดนั้นกันเล่าเอองั้นก็เออมาเสกชุดเดรสกันดีกว่าได้เลยโอ้มาแล้วก็เกย <gasps> ว้าวชุดสวยจังเลยอะว้าวสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินเข้ากันสุดๆเลยค่ะ เฮ้ยสายแล้วสายแล้วเออฉันต้องทำอะไรสักอย่างคายาจัสมินอ๋อ มาแล้วเหรอนี่เธอช่วยฉันหน่อยได้มะก็คือฉันไปงานไม่ทันแล้วคือช่วยเสกรถหรืออะไรก็ได้ให้หน่อยสิเธอลองเลือกสิ ไม่อะมันดูไม่แพงจัสมินเลือกหน่อยสิดูสิสต็อกของฉันน่ะเลิศกว่า ไม่อะมันดูธรรมดาธรรมดาฉันน่ะอยากจะได้อะไรก็ได้ที่ทำให้คนตาค้างเลยอะนี่เธอไม่รู้สิเอองั้นก็เอาอะไรมาก็ได้ละมั้งนี่แฟรี่ไปไหนกันเน่ะอันนี้จ้ะรถเธอแบบนี้ทุกคนจะได้ตกตะลึงกันเลยทีเดียวว้าวไปกันเถอะค่ะย่าอืม ในที่สุดก็ได้นอนสักที นอนไม่หลับอ่ะ ทำยังไงให้หลับดีนะ อ่านหนังสือดีไหมนะนับแกะดีเปล่า เฮ้ยนับแกะบ้าอะไรล่ะ นิโคเธอเป็นอะไรอ่ะแล้วเธอจะกรี๊ดทำไมก็ฉันนอนไม่หลับไง คือฉันพยายามมาสามวันแล้วนะนอนไม่หลับเลยอ่ะอ๋อฉันคิดออกแล้วเดี๋ยวฉันจะไปให้เขาช่วยเอง บอสคะเฮ้ยช่วยหน่อยได้ไหมนิโคน่ะนอนไม่หลับเลยค่ะอ๋อได้แค่เอาเข็มทิ่มนิ้วแค่นี้มันก็หลับไปสามชาติแล้ว นิโคนิโคเราเจอแล้วเอานิ้วมานี่มา เฮ้ยเออมันมันจะเร็วไปไหมเนี่ยเออน่ะสิตายหรือยังนิโคเฮ้ยนี่นี่เราฆ่านิโคไปหรือเปล่าเนี่ยบ้าก็ยังหายใจอยู่อ่ะงั้นก็เราไปกันดีกว่านะเออนั่นสิเดี๋ยวคนอื่นเข้ามาเห็นเข้าอ่ะ ฮะมีอะไรแจ้งเตือนอ๋อช่อง Troom Troom Wow เขาอัพโหลดวิดีโอใหม่นี่เองอะทรูมทรูมลงวิดีโอก็ช่วยให้เธอตื่นขึ้นซะงั้นน่ะ เพื่อนๆชอบวิดีโอของเรามะ ถ้างั้นก็กดไลค์เลย แล้วคอมเมนต์ทักทายเราด้วยนะ อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราแล้วกดกระดิ่ง เจอกันใหม่ครั้งหน้า